อยากจะกินแซ่บๆแบบแห้งๆนะ อร่อยถูกใจ อร่อยถึงใจแถมได้ประโยชน์เต็มๆจากสมุนไพรแบบเน้นๆเลยจ้า ค่ะวันนี้นะคะ การชวนมาทำคั่วกลิ้งหมูชิ้นใส่สมุนไพรแบบแน่นๆจุกๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ วันนี้การจะใช้เป็นหมูสันคออ่าคั่วกลิ้งออกมาแล้วบอกเลยเด็ดมากอร่อยมาก ไม่ต้องใส่น้ำมันแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะนะอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะ การก็จะหั่นเป็นชิ้นนะ ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ การเตรียมไว้สมุนไพรของการก็จะมีข่าหนึ่งแง่ง หั่นบางๆตะไคร้สามต้นค่ะตะไคร้ซอย กระเทียมจีนหนึ่งหัว แล้วก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ อันนี้ค่ะเด็ดสุดๆเลยค่ะพริกแกงคั่วกลิ้ง <laughs> ถึงป่าแน่นอน อ่า พริกแกงคั่วกลิ้งค่ะ ประมาณสองช้อน อย่าใส่เยอะ เพราะว่ามันจะเผ็ดมาก แล้วก็การจะแนมกระปิ เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อน นี่ค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปเตรียมร้อนแรงกันได้แล้วค่ะ อย่าลืมหุงข้าวไว้นะ พร้อมแล้วค่ะ มาคั่วกลิ้งหมูชิ้นติดมันกันจ้า ตั้งกระทะค่ะ ใส่หมูค่ะลงไป เมนูนี้การจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะ นี่เลย วิธีของพ่อค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ เล็กน้อยจ้า ใส่ผงปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ลงไป หลังจากนั้นเราก็รวนหมูค่ะ รวนให้หมูสุกระดับหนึ่งนะคะ เติมซีอิ๊วขาวค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อน มันจะทำให้หมูอ่ะมันมีความนุ่ม แล้วก็มีรสชาตินะ ที่ชิ้นหมูอะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็รวนจ้า ในส่วนของพริกแกง อ่ะ การก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อที่จะละลายพริกแกงกับกะปิค่ะ ให้เข้ากันก่อน แบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ แบบนี้จ้า ทีนี้การก็รวนหมูแบบนี้ไปก่อนเนาะ การจะรวนให้น้ำเกือบเกือบแห้ง นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำเริ่มงวดแห้ง เราก็ใส่ในส่วนของพริกแกงที่เราละลายน้ำไว้นะคะทีนี้เราก็คั่วเลยจ้า พ่อบอกว่าให้คั่วจนกว่ากระทะกลิ้งอ่ะ นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าคั่วคั่วกลิ้ง นี่ไง <laughs> คั่วให้แห้ง คั่วให้หอม พ่อบอกนะ เนี่ย สังเกตดูนะในระยะแรกมันจะเป็นน้ำแฉะๆแบบเนี้ย คือการจะคั่วให้ค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ค่อยๆคั่ว แล้วมันจะได้กลิ่นหอมของหมู ได้กลิ่นหอมของเครื่องแกง ของพริกแกงอะค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เริ่มละ หมูน้ำเริ่มเริ่มงวดแห้งแล้วก็มันนะคะ ที่อยู่ในชิ้นหมูนะมันก็เริ่มทยอยออกมาละ เอาค่ะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะกานก็จะมาใส่ในส่วนของสมุนไพรค่ะลงไปก็จะมีกระเทียมมีข่านะคะข่าหั่นชิ้นบางๆหั่นแว่นแล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะแบบนี้ใส่ลงไป ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อน อ่าทีนี้ละค่ะเพิ่มความหอมเพิ่มความฉุนเข้าไปค่ะ เราก็จะคั่ว ในส่วนของรสชาติของการปรุงแค่นั้นพอแล้วค่ะ นี่ค่ะ คั่วกลิ้ง สมุนไพร แบบเต็มๆแล้วก็มีความหอม ที่สำคัญค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมัน กระเทียมเป็นกลีบๆอย่างเงี้ยแกะใส่ลงไปด้วยอ่ะอ่าแล้วพอมันโดนความร้อนพอมันสุกอ่ะมันเหมือนถั่วมันมีความมันๆอร่อย ตอนแรกกันก็กินไม่เป็นหรอกทีนี้พ่อทำให้กินพ่อว่าลองกินสิลองสิเนี่ยเวลาแกงเผ็ดเนี่ยพ่อก็ชอบแกะเป็นกลีบๆแบบนี้แล้วก็ใส่ทำเป็นผักอ่าใส่มันเป็นเหมือนใส่ผักอ่ะเฮ้ยกินอร่อยครั้งเดียวเองการแบบโอ้โหจำ กินอร่อยมาก เนี่ยค่ะคั่วให้แห้งๆคั่วให้กระทะกลิ้งอะค่ะ <laughs> ที่มาของคำว่าคั่วกลิ้ง <laughs> นี่ประมาณนี้ค่ะ กานก็จะคั่วให้แห้งๆประมาณนี้มันมีความหอมมากเลยอยากให้ได้กลิ่นค่ะท้ายสุดสุดท้ายค่ะ ใบมะกรูดซอยที่เหลือนะคะใส่ลงไป เนี่ยคั่วให้ทุกอย่างแห้งหมด อยากให้แบบว่ามาอยู่หน้าเตาเนี่ยตรงเนี้ย บอกเลยน่ากินมาก หอมมาก ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะมันก็จะมีความแห้งๆประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะหุงข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าคั่วกลิ้งสมุนไพรค่ะลองคั่วแบบนี้นะคะรสชาติกลมกล่อมที่สำคัญมีความหอมชวนกินมากๆเลยนะคะและก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะถึงแม้จะเป็นหมูชิ้นแบบนี้รับรองหมูมีความนุ่มไม่แข็งกระด้างแน่นอนจ้า ค่ะข้าวสวยร้อนๆมาค่ะผักสดๆเนาะแบบกรอบๆแช่เย็นๆค่ะมากินคู่นะคะบอกเลยอร่อยข้าวหมดหม้ออร่อยเพลินพุงกันอีกแล้วจ้าง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ